ไอติมไอติมคงโชคดีมากเลยนะ
ไปไปประชุม
ได้คนยิงปืนแม่นจัดๆไปด้วย
อ๋อ
ขอเอ่ย
ถึงแม้ว่าจะหน้าแก่ ถอดรองเท้าหน่อย แก่แต่หน้าเด็ก
อะไรนะครับไอ้แก่
อุ๊ย ขอโทษนะจ๊ะน้องปลาทอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ชาย
ให้พี่มึงกูรู้คนเดียวโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
ก็ยินดีต้อนรับค่ะเด็กเทสเนาะเดี๋ยวเราจะจับพี่รหัสให้ นี่ก็ทำความรู้จักกัน
มีพี่รหัสด้วยจุน
พอสมควรละ
เอาดีไงตรง community ในแก๊ง
จับพี่รหัสให้ก็คือมีพี่รหัสคอยดูแลเรามีอะไรก็ทักส่วนตัวมีเรื่องอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าคนมีจำนวนค่อนข้างเยอะ ถ้าให้ ถ้าให้พี่ดูแลทุกคนคนเดียวพี่น่าจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแล แล้วก็ สร้างมันไปด้วยกันเนาะ
พี่หนูมีคำถามครับ
อืมว่ามา
หนูขอพี่รหัสได้ไหมอ่ะ
ของพี่รหัสเอง
ใช่ใช่
เราจะขอใคร
อืม ขอเป็นเต้าอะค่ะเป็นพี่เต้า
ไอ้เต้าเนี่ยนะ ถาม
ใช่ค่ะ
ถามก่อน เต้า
บอกแล้วปกติไม่ค่อยว่างนะ
ไอ้เต้าไม่มีเวลานะ
ในในในชีวิตดีคนว่าจัดอะหรือว่าซิกซิกสักสักครึ่งหนึ่งไหม
ไอ้เต้า
ฮะ
ซิก
ว่าไง
กับ
หนูได้หมดพี่
ซัมเมอร์อยากได้ใครเป็นพิเศษไหม
มาเอา แครอทค่ะ
แครอท
นั่นแน่ชอบแดกผลไม้
พี่หลอดไปไหนอ่ะเอ้ยยังอยู่ที่เดิมแน่เลย
โอเคอ่ะเหมียวอยากได้ใคร
เบคอนค่ะ
ใครก็ได้ครับเหมียว
นะครับใจเย็นครับ
อ่ะใครจะรับน้องไปดูแล
เดี๋ยวไอบีมันตึงไปนะ
น้องเหมียว พี่พี่
เฮียแก๊งนี้แม่งระบบเดือดจัดอะ
เงียบ
พี่พาต้าอยู่ไหมครับ
เอาพาต้าเหรอ
ใช่ครับ
โอเคไอ้เต้าจดให้ด้วยนะ
ได้ครับ
โอเคต่อมาโลมา
โลมาใครก็ได้ครับ
โอ้ย
ใครก็ได้
ระบบดีจัด
นิชาแล้วกัน นิชาดูแลน้องนะ
ได้ครับได้
ต่อมาสปริง
ครับ
อยากได้ใครไหม
เอ่อ
อยากได้เฉิน
ต้องถามว่าใคร
มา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 เอาเองมา
อยากได้เฉินค่ะ
อืม
โอเค
ตัวตบมุกเลย
ถือวะ
ต่อ
ขออนุญาตปิดกล้องเลยนะคุณดู
เอ่อแม่อยากได้ใครไหม
อ่าแม่ได้ใครก็ได้ค่ะ
มีใครไหม
ขออนุญาตปิดกล้องเลยนะ
อืม แม่เหรอ อืม
อืม
ดาวเหนือไหมดาวเหนือ ยังไม่มีน้องเลยนี่เราอ่ะมีน้องปะ
ไม่มีเลย
เออเคยมี
เอาน้องไป
ไม่มีน้องเลยล่ะ แบบสายรหัสตัดขาดไปแล้ว
อืมยังไงก็
อ่ะเอาน้องไปดูแล ไอโกะอยากได้ใครไหม
อยากได้พี่พี่แกงครับ
ขอเสนอฮันนี่ไอโกขอเสนอฮันนี่ ให้ฮันนี่ดูแลได้ไหมไอโกะ
โอเค ได้ เพราะว่าไอโกะยังต้อง พี่ดูแล้วไอโกะยังต้องเรียนรู้อีกเยอะอะเหมือนต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย
วาตานาเบ้ไอโกะ
งั้นเอาพี่ที่ดุที่สุดไปละกัน พี่ที่ใจดีที่สุด พี่ที่ใจดีที่สุด เอาฮันนี่ไป
เริ่มเริ่มเริ่มหวั่นไหวแล้วหนูอะ
โอเค นี่มีน้องเทคที่ไรน้องไม่ผ่านสักคนอะ
ใครดูแลแม่นะเมื่อกี้ใครดูแลแม่นะพี่
สู้ๆ
ไอ
แม่เหรอดาวเหนือ
ดาว
ดาวเหนือ
โอเค
ขนาดหัวหน้าแก๊งยังมีตระกูลเวนดูแลเลย
โอเคค่ะ มาเข้ามาเลย เข้ามาในแถวเลย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กับสภาต่อ
ให้น้องเอาเบอร์ไว้ก่อน พี่เทคเอาไปเบอร์
เออ ไปเอาเบอร์เอาเบอร์รหัสกับพี่เทคก่อน
น้องก่อนมา สปริงเอาเบอร์
ลุงเราจะเรียนรู้อ่ะลุง
คุณไอติมครับ
ค่ะ
ผมว่าคุณคนที่ชื่อซัมเมอร์กับสปริงน่าจะคุ้นเคยกับระบบสภาดีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เออพี่เบอร์อะไรครับขอเบอร์พี่หน่อย
เก้าศูนย์สองสอง
เมื่อกี้สรุปพี่พี่อันนี่เป็นพี่รหัสหนูใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ารอฮันนี่ก่อนนะฮันนี่ยังไม่มา
เอ๊ะขออีกรอบได้ไหมคะ
คุณเบ
ลุงกระชับมิตรพรุ่งนี้อ่ะ
เก้า
ต้องส่งรายชื่อเลยไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่ต้องส่งรายชื่อเลย
ว่าไงครับ เพื่อนโป้ย
ตรงนี้ครับคุณเพื่อน
สี่สองสี่แปดสองใช่ไหม
ใช่ครับสี่สองสี่แปดได้เลย
ไอติมไอติมคงโชคดีมากเลยนะ
ไปไปประชุม
ได้คนยิงปืนแม่นจัดๆไปด้วย
อ๋อ
ขออีกรอบ
ถึงแม้ว่าจะหน้าแก่
ฮะ
ถอดรองเท้าหน่อย แก่แต่หน้าเด็ก
อะไรนะครับไอ้แก่
อุ๊ย
เออ
ขอโทษนะจ๊ะ น้องปลาทอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ชาย
ให้พี่มึง กูรู้คนเดียว โทษทีครับ โทษทีครับ โทษทีครับ
ไม่ไม่ถูกไม่ถูก
มา เข้ามาในแถวได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้จุนมาแนะนำตัว
เด็กเทปมาเลยครับเด็กเทปมาเลย
เข้ามาในแถวอยู่ด้วยกัน
อยากให้สภาเขา
ไอ้จุนมึงไหว จุนมึงไหว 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 ให้คนช่วยเปล่าไอ้เบ้เบ้ไปช่วยจุน
โอเค อันนี้คือน้องจะมาดูแลเรา น้องเป็นสภาที่ดูแลแก๊งเรา
สวัสดีครับชื่อจุนจ้านนะคะทุกคน
โทรศัพท์
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จุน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 
สวัสดีค่ะ
จุนแนะนำไปว่าชื่อชุดเราชื่ออะไร ชุดการทำงานเราอะ
ชื่อชื่อทำชื่อการทำงานชื่ออะไรลุง
สี่ประหลาดกลางน้
ไม่ใช่ลุง อย่าลุงอะไรประหลาด
บูเบิร์ดไงลูกบูเบิร์ด
ไอ้แก่ฉัน
การทำงานบูเบิร์นะครับชื่อน้องจุนจ้านนะครับเอ่อขอชี้แจงก่อนนะครับ ว่าน้องผงต้องส่งหินสี่แสนก้อนแล้วก็ทอง
ขอยก ขอยกล้องครับ
หกหมื่นแท่งนะครับ เป็นค่าเป็น
สี่แสนก้อน
เป็นใช่ครับเป็น
ทอง หกหมื่นแท่ง
เป็นแทนค่าแก๊งคอย
โอเคครับ
แล้วก็เรื่อง เอ่อพรุ่งนี้มีแมตช์กระชับมิตรของมัลติเวิร์สใช่ไหมครับ ทุกคนทราบกันแล้วใช่ไหม ทีนี้ต้องส่งรายชื่อแปดคนเดี๋ยวขอส่งรายชื่อมาในเบอร์น้องจุนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลงรายชื่อให้
ได้เลย ส่งให้หนูเลยใช่ไหมแปดคน
ใช่ครับแล้วก็
เป็นการเล่นยังไงคะ
ยินดี
กี่โมงถึงกี่โมง
เริ่มเริ่มสามทุ่มครับ
สามทุ่ม
ใช่
มีแค่สี่แก๊งที่เล่นเหรอคะ หรือว่ามีแก๊งอื่นด้วย
มีสี่แก๊งมัลติเวิร์สใช่ไหมลุง
ใช่ครับลูกใช่ครับใช่ครับจุน
นะครับ
พรุ่งนี้เตรียมอาวุธไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเราจะแข่งโกคาร์ทกัน
ฮะ
ฮะ
เอาเอาเอาทำอะไรนี่โกคาน
ไม่ใช่
นั่นแหละครับ ยินดีต้อนรับน้ำบุญเข้าสู่ What City เมืองหลักอย่างเต็มตัวนะครับ หลังจากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะฝากนะคะ
ที่มันเก่ง
เดี๋ยวเราขอเชิญผู้ใหญ่ขึ้นมาปราศรัยนะครับ ขอเชิญท่านประธานลุงศิลาพาเผ่าขึ้นมาปราศรัยให้กับแก๊งนมผงนะครับ ขอบคุณครับ
ดุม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 ดำดุม
ๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้องขอบอกกันเลยว่าผมยังค้นหาคำตอบเกี่ยวกับคำพูดที่ว่าติ่งผู้ใหญ่ไม่ได้เลยครับ ตอนนี้พอพอจะมีใครรู้ไหมครับว่าติ่งผู้ใหญ่คืออะไร
ถึงผู้ใหญ่
ใช่ครับ ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับ
มีใครรู้ไหมในแก๊งเรา
ติ่มผู้ใหญ่
อ๋อถ้าเจ็บท้องเราต้องตัดออกใช่ไหมคะ
แต่มันใช่ติ่งหรือเปล่า
โอเค
เออไม่ผ่านนะคนนี้ต้องต้องออกนะครับ ต้องออก
อ่า
อันนี้คือเราจะเดินทิศทางแก๊งยังไงบ้างครับ อยากรู้
ก็เดี๋ยวจะฟาร์มฟาร์มเงินก่อนนะคะใน ในช่วง protect ค่ะ จะฟาร์มเงินก่อนเพื่อดันอาวุธ แล้วหลังจากหมด protect ในแปดสัปดาห์ก็จะฟาร์มใช้หนี้สภาค่ะ เป้าหมายก็คือมีอาวุธให้ครบทุกคนก่อนในแก๊ง
แล้วจะเข้าถึงอาวุธเนี่ย สนใจเป็นกล่องดำหรือว่ากล่องปกติครับ
เออกล่องปกเออกล่องดำค่ะ เพื่อจะซื้อสภา หาเงินซื้อสภาค่ะ
แล้วได้วางแผนหรือยังว่าจะเอาไม้กี่คนอะไรยังไง ไม้หรือมีดกระจับสนับลูกซองอะไรเงี้ย
อืม
อืม ไม่ได้คิดค่ะ นี่มันมีผลนะ ถ้าเกิดว่าหนูแบบ ไม่ได้คำนวณตามความถนัดอะเงินมันคูณสองเท่าสามเท่าเลยนะครับ อันนี้คือพี่อยากขายกล่องดำจริงใช่ แต่ว่าพี่ก็อยากให้เราอะลองคิดดูว่าบางคนเขาไม่ได้อยากเล่นมีดเขาอยากเล่นไม้ก็จะทำให้มันถูก เพราะถ้าเกิดว่าหนูขึ้นมีดให้เขาแล้วว่าหนูก็จะเงินจมไปทีละสองล้านกว่าสามล้าน แล้วก็ต้องไปทำสิ่งที่คนอื่นเขาถนัดด้วยหนูต้องวางแผนดีนะ
ปืนก็สำคัญ
พี่เต็มหนูไปรับพี่หลอดแป๊บนึงนะ
ถูก แล้วถ้าเกิดว่าสมมติอะตอนเนี้ยคือเดี๋ยวแก๊งที่เข้ามาใหม่ๆอะเดี๋ยวเราจะไปดีลเกี่ยวกับการซื้อสกงสกรูทิ้งไว้ให้ แต่อาจจะไม่ได้ราคาแบบน่าเกลียดเวอร์ ถือว่าช่วยๆกัน
โอเคค่ะนะ
แล้วก็ขอแนะนำนะครับ What Music ถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถในการแสดงร้องเพลง หรืออยากเป็นไอดอลมันจะช่วยทำเงินให้คุณโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงเลย อันนี้มันคือเรื่องจริงนะ เพราะว่าผมทุ่มเงินตรง What Music ไปเยอะมาก
ถ้าสมัครทางแก๊งนี่ได้ไหมคะ
สมัครทั้งแก๊งเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบบ
ปิดสภาดีกว่าครับ ไม่น่าจะมีตังค์จ่ายครับ งานเนี้ย ดูจากทรง
เพราะว่าแต่ละคนก็มีทั้งความสามารถในการแสดงนักร้อง
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อนะ
หรือว่าจะลองให้เราจัดการแสดงให้ แต่ว่าทางสภามีแบบว่าในเรื่องของค่าจ้างไหมคะ
เฮ้ย
เตรียมมีสมาชิกใหม่เข้ามา
เฮ้ย อยากอยากเล่นละครมาถึงอยากเล่นละครเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องดูมูลค่าในในค่าจ้างถ้าเทียบกับฟาร์มก่อนนะคะ
อืมอย่าเพิ่งคุยถึงมูลค่าเลยครับผม มันต้องดูที่ผลงานก่อนสิในรอบแรกใช่ไหมล่ะ
ได้ค่ะได้
ลักษณะอะไรอะละครแบบไหนอะ
ละครเวทีหรือว่าจะเป็นแบบไหนคะ ถ้าแบบ
อยากได้ละครที่มันชื่อเรื่องว่ารัก หรือหลอกเจ้าชายสูทขาวอะครับ
หนูว่าเดี๋ยวว่าหนูจะไปฟาร์มกันแล้วอะค่ะนะ
<laughs> อันนี้มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมครับ เพราะว่าผมถือว่าแบบรวมตัวกันมาได้เป็นแก๊ง อันนี้ก็คือ บอกไว้ก่อนผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกัน แต่
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เป็นกลุ่มไฮไลท์จำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะผลักดันเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ไม่อยากให้อดหลับอดนอนกันนะมีอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือไหมครับ
ถ้าช่วยเหลือตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นพอจะมีรถทำงานให้ยืมไหมคะ
รถทำงานให้ยืมเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปฟาร์มกันค่ะ
เอาคุณไม่มีรถ
มีค่ะมีค่ะ
มีกี่คันครับ
เผื่อว่าจะมีเพิ่มให้อีกค่ะ
มีกี่คันครับ
ตอนนี้มีอยู่เจ็ดคันค่ะเจ็ดคัน
มีอยู่เจ็ดเจ็ดคันพอเลยครับ ไม่ไม่ต้องนอนแล้วนะถ้าเกิดว่าเจ็ดคันล่ะ แก๊งอื่นเขาแค่หกคันห้าคันใช่ใช่ป่ะไออ
ครับ
อันนี้หนูหนูจะฟาร์มยันแบบประเทศปิดเลยไหมเนี่ย
มันมีคนฟาร์มยี่สิบสี่ด้วยค่ะนะ
มีคนฟาร์มยี่สิบสี่ด้วย จะให้หนูทำอะไรดีอ่ะ
อืม แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเรื่องรถ แต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของโจรเมื่อวานนี้เก็บของค่อนข้างลำบากค่ะ เพราะว่ามีโจรดักตีดักยิงตลอด
เออคืออย่างนี้ ผมบอกไปแล้วครับ ถ้าเกิดว่าแก๊งที่มาจาก Multiverse แล้วไม่ได้อยากที่จะไปโดนปล้น คุณต้องเข้ามาใช้งานเดอะโดม
อ๋อ
เอาของมาเก็บที่สภาได้ครับ
แต่ว่าจากเมืองไปเก็บที่สภา
อืมลำบากไหมลำบากครับ แต่ไม่โดนปล้น ถ้าเกิดว่าหนูเอาของล็อตใหญ่มา หนูก็ช่วยช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จครับ
โอเคค่ะ
หรือ
นะ
คุณสามารถให้ผู้ดูแลชั่วคราวเนี่ย ไปเฝ้าคุณได้ตอนคุณเก็บของ เขาจะเป็นคนบอกโจรให้เอง
ได้ค่ะได้ ให้อย่างให้น้องจุนไปคอยดูแลได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ จุนเตรียมตัวไม่ได้นอนนะหลานรัก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงลูก
โอเคค่ะนะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้มีนักร้องกี่คนครับเนี่ย
นักร้องเหรอคะอืม
นี่กินหม่าล่ามาหรือเปล่าครับเนี่ย
เออแก๊งเราใครร้องเพลงเพลงได้นะ ออกมาหาพี่หน่อยมีใครบ้างนะ
คนละเพลงได้ไหมคนละเพลง
ไอตัวตัวนี้รู้แล้วครับตัวนี้
พอจะมีค่าขนมไหมคะ
ตัวไม่ครับเอ่ออันเนี้ยผม
พี่ซัมเมอร์
อันนี้ผมรู้แล้ว เขาสามารถหาเงินได้นอกเหนือจากการฟาร์มใครวะแป๊บนึงนะครับฮัลโหล
อ่าอ่ะอันนี้แคนดี้นะคะนะ
เออ
พอดีว่าบ้านบ้านอ่าบ้านพีจีเขามาสอบถามอะค่ะว่าการ์ด prisoner อะค่ะ คือเขาได้รับข้อมูลจากน้ามาว่าเอ่อสามารถใช้กลางคันได้อ่าที่ไม่ชัวร์ว่าอันนี้มันมันหมายความว่ายังไงพอดีที่ยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้เลยค่ะ
อือฮะ อ๋อ ใช่ มันใช้กลางคันได้ เพราะว่ามันเอาไว้เบรก คือเขาไม่สามารถประเมินได้หรอกว่าเขาจะไหวหรือไม่ไหว แต่ว่าไอเนี้ยการ์ดพวกเนี้ยบางใบอ่ะมันเปิดใช้งาน
เสื้อเกาะเสื้อเกาะอยู่ในเสื้อเกาะ
มันเปิดใช้งานโดยที่นี่ได้ระหว่างทางอ่ะเข้าใจปะ
อ่าค่ะ
เออ มึงอย่าลืมอัปเดตลงไปด้วย ว่ามันสามารถใช้งานกลางกลางทางได้
ก็คือ กลางคันได้เลยก็คือกลาง
ใช่
story ได้เลยนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งไปเลยส่งไปเลยส่งไปเลย
อันนี้เราไปช้ากว่าแก๊งทั้งหมดที่มาจาก Multiverse ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะ
ต้องการรถเพิ่มอีกกี่คัน
เรือไหม
เออถ้าเป็นเรือได้ไหมคะนะ
สิบคันไปเลย
เก้า
หนูหนูรบกวนหนูชื่อช่วยเดินออกมาทีหนูรบกวนหนูช่วยเดินออกมาทีแล้วหนูพูดจำนวนอีกที
เป็นเรือสักสักสามคันลำได้ไหมคะสามลำ
เรือสามลำเหรอ
ใช่ค่ะจะเอาไว้ฟาร์มเงินกันแบบว่าเผื่อฟาร์มเงินค่าขนมกัน
อ่ะแล้วที่ที่พี่ให้พวกหนูทำหนูทำยังอะ
ที่น้าให้พวกหนูทำเป็นค่าชุดใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวบวกค่าเรือเข้าไปด้วยเลย
ได้ค่ะได้ค่ะนะ เอาคลิปไม่เกินวันไหนคะ
เอาไม่เกินวันไหนเออคุณเสร็จปุ๊บคุณส่งไปให้คนชื่อบาวตี้เลยครับ
เอาตี้
ใช่ครับ ที่เป็นนายกหน้าตาหื่นๆอยู่วอซิตี้ครับ
คือให้เราตัดต่อเองหรือว่า
ไม่ออก
ให้เราตัดต่อเองไปเลยไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกครับ คือความจริงอ่ะคุณจะทำยังไงก็ได้ครับ เพราะมันถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันโปรโมทพวกคุณเองด้วย
ได้ค่ะได้
เอาตามเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้จุนจันเวนติดต่อมานะ คุณไอติมเวน